สวัสดีค่ะนักเรียนป หนึ่ง ทุกคนนะคะวันนี้ก็มาพบกับคุณ krutukta นะคะนักเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอีกเหมือนเดิมนะคะนักเรียนอ่าวันนี้นะคะเราจะใช้หนังสือเรียนแล้วก็แบบฝึกบันทึกกิจกรรมนะคะนักเรียนสองเล่มนี้เลยนะคะก่อนอื่นนะคะนักเรียนให้นักเรียนหยิบสองเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ เมื่อนักเรียนหยิบขึ้นมาแล้วนะคะนักเรียนเมื่อนักเรียนหยิบขึ้นมาแล้วนะคะคุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะเปิดหนังสือเรียนก่อนนะคะนักเรียนวันนี้เราจะใช้หนังสือเรียนก่อนนะแล้วค่อยไปทำแบบบันทึกกิจกรรมในเล่มสีขาวนะคะะให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนเลยนะคะ อ่าเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้าสามสิบหกเลยค่ะนักเรียนเรื่องที่หนึ่งส่วนต่างๆของร่างกายนะคะนักเรียนนักเรียนเปิดไปแล้วใช่ไหมคะ เมื่อนักเรียนเปิดไปแล้วนะคะนักเรียนเราก็มาดูรูปภาพนี้เลยค่ะนักเรียน อ่ารูปภาพที่คุณครูเอาโชว์ในหน้าจอหรือว่าอยู่ในหนังสือของนักเรียนเนี่ยเป็นยังไงคะอันดับแรกเรามาดูตาก่อนนะคะนักเรียน ตานะคะทำหน้าที่อะไรคะตา ตาเนี่ยทำหน้าที่มองดูสิ่งต่างๆใช่ไหมคะแต่ทีนี้มาดูส่วนประกอบของตาก่อนนะคะ เราก็มาดูส่วนประกอบของตาเลยค่ะส่วนประกอบของตามีคิ้วค่ะมีเปลือกตาขนตานะคะนักเรียนอ้าวทำหน้าที่อะไรคะนักเรียนทีนี้ คิ้วเปลือกตาขนตาทำหน้าที่อะไรคะทำหน้าที่ป้องกันอันตรายแก่ดวงตานะคะนักเรียนอ่ะต่อไปเล็บค่ะ ทำหน้าที่ป้องกันอันตรายที่ปลายนิ้วนะคะนักเรียนเล็บมือของนักเรียนนะคะช่วยป้องกันอันตรายที่ปลายนิ้วนะคะเล็บมือนะคะนักเรียนถ้าเล็บยาวเกินไปเนี่ยนักเรียนเล็บอาจจะฉีกได้นะคะถ้านักเรียนอยากไว้ยาวนะคะรอให้นักเรียนโตนะคะมีความรับผิดชอบในการดูแลตัวเองให้มากกว่านี้เราค่อยไว้เล็บยาวกันนะคะ อ่ะทีนี้นะคะนักเรียนก็มาดูค่ะผิวหนังค่ะนักเรียนเห็นไหม ผิวหนังทำหน้าที่ห่อหุ้มทั่วร่างกายเพื่อป้องกันอันตรายและรับรู้ความรู้สึกนั่นเองนะคะนักเรียน สมอง ทำหน้าที่อะไรคะนักเรียนสมองทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของร่างกายนะคะนักเรียน ต่อไปมาดูหูค่ะนักเรียนหูนะคะประกอบไปด้วยอะไรคะ หูนะคะมีส่วนประกอบดังนี้เลยค่ะ ใบหู รูหู แล้วหูทำหน้าที่อะไรคะทำหน้าที่รับเสียงนั่นเองนะคะนักเรียนอ่าต่อไปมาดูหัวใจ ในที่นี้ใครไม่มีหัวใจบ้างคะอ่านักเรียนทุกคนมีหัวใจนะคะคุณครูก็มีหัวใจนะคะหัวใจทำหน้าที่ สูบฉีดเลือดไปทั่วร่างกายอ่านักเรียนสำคัญมากๆเลยใช่ไหมคะต่อไปค่ะกระดูกทำหน้าที่อะไรคะนักเรียนกระดูกทำหน้าที่เป็นโครงร่างของร่างกายนั่นเองนะคะ ปอดล่ะคะนักเรียนทำหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊สเมื่อหายใจนะคะต่อไปค่ะเป็นกระเพาะอาหารทำหน้าที่ย่อยอาหารนะคะลำไส้ล่ะคะนักเรียนทำหน้าที่อะไรย่อยอาหารแล้วก็ดูดซึมอาหารนะคะนักเรียน อย่างที่คุณครูบอกว่าเราจะต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์แก่ร่างกายเพื่อให้เพื่อให้ลำไส้เนี่ยเมื่ออาหารลงไปในร่างกายของเราลำไส้ก็จะดูดซึมนะคะสิ่งที่เรากินไปสิ่งที่เราทานไปอ่ะลำไส้ก็จะดูดซึมสิ่งที่เรารับประทานเข้าไปแล้วก็ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนั่นเองนะคะ เราเปิดไปหน้าที่สามสิบเจ็ดได้เลยค่ะ หน้าที่สามสิบเจ็ดค่ะนักเรียนอ่าเป็นรูปอะไรคะนักเรียนนักเรียนเห็นไหมคะ อ่าเป็นรูปคนพิการเห็นไหมคะ ขาขาดแขนขาดเขาใช้ร่างกายที่เป็นปากนะคะนักเรียนนี่เขาใช้ปากนะคะในการวาดรูปนั่นเองถึงแม้ว่าเขาไม่มีแขนไม่มีขาแต่เขาก็ยังมีความสามารถที่จะใช้อวัยวะอย่างอื่นทดแทนแขนแล้วก็ขาของเขาได้ใช่ไหมคะกำลังเรียนเรื่องส่วนต่างๆของร่างกายช่วงนี้เนี่ยนักเรียน โรคระบาดเนี่ยเกี่ยวกับโรคระบาดไวรัสโคโรนาเนี่ยนักเรียนกำลังระบาดอยู่ที่ประเทศไทยของเราหรือว่าทั่วโลกเยอะมากเลยใช่ไหมคะฉะนั้นเราจะมีวิธีการป้องกันตัวเองหรือว่าสังเกตอาการตัวเองยังไงคะนักเรียนอ่านักเรียนไปไปดูวิดีโอนี้กันเลยค่ะ
อาการป่วยที่สำคัญนั่นก็คือ มีไข้ ไอ มีน้ำมูก เจ็บคอ หายใจเหนื่อยหอบ โดยเริ่มจากมีไข้สูง สามสิบแปด องศาขึ้นไป ไวรัสโคโรนาสามารถติดต่อได้จากการไอ การจาม การสัมผัสสารคัดหลั่งของผู้ติดเชื้อผ่านทางตา จมูก ปาก แต่สำหรับการมองตากันไม่ได้ทำให้ติดเชื้อนะคะ แต่ถ้าไปสัมผัสสารคัดหลั่งของผู้ป่วย แล้วเอามือมาขยี้ตา หรือผู้ป่วยไอจามใส่หน้าเรา บังเอิญว่าสารคัดหลั่งเข้าตาเราพอดี ก็สามารถติดเชื้อได้เช่นกันค่ะ ส่วนวิธีป้องกัน ช่วงนี้ควรหลีกเลี่ยงสถานที่แออัด สวมหน้ากากอนามัย อยู่ให้ห่างจากผู้ป่วย หมั่นล้างมือให้สะอาด รับประทานอาหารที่ปรุงสุก ไม่ขยี้ตา จมูก ปาก หรือไม่จำเป็นค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนเราได้ดูวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะนักเรียนนักเรียนอย่าลืมไปปฏิบัติด้วยนะคะนะอ่าช่วงนี้นะคะโควิดระบาดนะคะนักเรียนไม่จำเป็นอย่าออกจากนอกบ้านนะคะนักเรียนให้อยู่ที่บ้านนะคะไม่ออกไปเลยยิ่งดีเลยนะคะนักเรียนอ่า อ่าล้างมือบ่อยๆนะคะนักเรียนต้องดูแลสุขภาพนะคะนักเรียนอ่าต่อไปค่ะ มาดูต่อเลยนะคะนักเรียนเรายังอยู่ในหน้าที่สามสิบเจ็ดอยู่นะคะอ่าส่วนต่างๆของร่างกายทุกส่วนมีความสำคัญนะคะเราควรดูแลแต่ละส่วนของร่างกายอย่างถูกต้องสะอาดและปลอดภัยอยู่เสมอ อ่าทีนี้นะคะเราก็มาอยู่ในที่หน้าสามสิบเจ็ดเหมือนเดิมนะคะนักเรียนส่วนต่างๆของร่างกายทุกส่วนมีความสำคัญนะคะเราควรดูแลรักษาส่วนต่างๆของร่างกายนะคะอย่างถูกต้องให้สะอาดปลอดภัยนะคะอ่าเช่นอะไรคะนักเรียน อ่ารักษาความสะอาด ฟันและช่องปากนะคะโดยการแปรงฟันนั่นเองนะคะนักเรียนเราควรแปรงฟันอย่างน้อยวันละกี่ครั้งคะ วันละสองครั้งนะคะอย่างน้อยวันละสองครั้งนะคะนักเรียนจะแปรงสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้งก็ได้แต่ว่าอย่างน้อยต้องแปรงวันละสองครั้งใช่ไหมคะอย่างน้อยก็คือตอนเช้าแล้วก็ก่อนเข้านอนนั่นเองนะคะอ่าต่อไปเลยนะคะอ่ะ เป็นภาพอะไรคะนักเรียนเป็นภาพ อาบน้ำแล้วก็การล้างมือนะคะเป็นการรักษาความสะอาดผิวหนังโดยการอาบน้ำและก็ล้างมือนั่นเองนะคะอยู่ที่บ้านนักเรียนทำไหมคะอ่าตื่นเช้ามานักเรียนก็ต้องอาบน้ำแล้วใช่ไหมคะก่อนเข้านอนก็อาบน้ำใช่ไหมคะแล้วล้างมือล่ะคะ ช่วงนี้ก็ต้องล้างมือบ่อยๆนะคะนักเรียนเพราะว่าเชื้อโรคตอนนี้เยอะมากเลยเรามองไม่เห็นนะคะว่าเชื้อโรคอยู่ตรงไหนนะคะนักเรียนอ่าต่อไปนะคะอันนี้เป็นการสวมหมวกนิรภัยนะคะเมื่อขับขี่จักรยานหรือจักรยานยนต์เพื่อให้ร่างกายปลอดภัยเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะคะอ่าเป็นยังไงคะถึงแม้ว่าเราจะ ปั่นจักรยานค่ะถึงแม้ว่าเราจะใช้จักรยานเราก็เป็นไงคะต้องใส่หมวกกันน็อกด้วยค่ะนักเรียนนะจะจะขี่รถอ่ามอเตอร์ไซค์เราก็ต้องสวมหมวกกันน็อกนะคะนักเรียนเพื่อป้องกันไม่ให้ ศีรษะของเราเนี่ยนักเรียนเวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยโดนกระแทกกับพื้นใช่ไหมคะอ่า ต่อไปค่ะมาดู อันนี้เป็นการใช้โทรศัพท์มือถือที่มีแสงสว่างไม่เพียงพอนะคะนักเรียนอันนี้นักเรียนทำหรือเปล่าคะอย่าทำเป็นอันเด็ดขาดนะคะนักเรียนนะจะเป็นอันตรายแก่ดวงตาของเรามากๆเลยนะคะนักเรียนอาจจะทำให้จอประสาทตาของเราเสียหรือว่าเสื่อมสภาพก็ได้นะคะฉะนั้นนักเรียนไม่ควรดูโทรศัพท์มือถือหรือว่าทีวีในที่มืดๆนะคะนักเรียนจะต้อง ใช้โทรศัพท์มือถือหรือว่าดูทีวีเนี่ยในที่มีแสงสว่างที่เพียงพอใช่ไหมคะเพื่อการดูแลรักษาตาให้ปลอดภัยนั่นเองนะคะอ่าต่อไปค่ะ อันนี้เป็นรูปอะไรคะนักเรียนหน้านี้เป็นหน้าที่สามสิบแปดนะคะนักเรียนเปิดไปหน้าที่สามสิบแปดเลยนะคะอันนี้เป็นรูปอะไรคะเจอเด็กกำลังเล่นอะไรคะ เล่นไม้ขีดไฟหรือว่าไฟแช็กนะคะแล้วก็เผาขยะหรือว่าเผาอะไรไปทั่วเลยนะคะนักเรียนอ่ะทีนี้เป็นยังไงคะถูกหรือผิดคะผิดนะคะนักเรียนเราไม่ควร เล่นไม้ขีดไฟหรือว่าไฟแช็กนะคะนักเรียนหรือจับความร้อนนะคะเพื่อให้ร่างกายปลอดภัยจากความร้อนนั่นเองนักเรียนถ้าเกิดว่าเราเล่นไฟเนี่ยสมมติว่าเกิดไฟไหม้ทำยังไงใช่ไหมคะอ่าฉะนั้นอันตรายนะคะไฟเราอย่าไปเล่นไฟอ่าเราไม่ควรเล่นกับไฟนะคะไม่ว่าจะเป็นไม้ขีดไฟหรือว่าไฟแช็กนั่นเองนะคะ อ่าไปต่อเลยนะ อ่าอันนี้เป็นภาพอะไรคะนักเรียน ไม่เล่นปลั๊กนะคะไม่เล่นปลั๊กไฟนะคะนักเรียนอ่า เพื่อให้ร่างกายปลอดภัยจากไฟฟ้านะคะนักเรียนไม่ควรใช้มือเนี่ยนักเรียนไปแหย่เล่นนะคะนักเรียนนะนักเรียนเห็นไหมคะเต้าเสียบเนี่ยนักเรียนจะใช้มือไปแหย่เล่นน่ะไม่ได้นะคะนักเรียนคุณครูเชื่อว่าที่บ้านทุกคนเนี่ยมีเต้าเสียบแบบนี้ที่ติดอยู่กับผนังเนี่ย นะคะทีนี้เนี่ยนักเรียนไม่ควรใช้มือหรือว่าใช้เท้าใช้อะไรไปแหย่นะรู้ไหมคะว่าจะเกิดอะไรอ่าอาจจะเกิดไฟช็อตไฟดูดนะคะนักเรียนถึงแก่ชีวิตเลยนะนักเรียนนะคำว่าถึงแก่ชีวิตก็คือเป็นไงคะตายนั่นเองนะคะเราจะไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่เลยนะถ้าเราไปเล่นลักษณะแบบนี้นะคะนักเรียนอันตรายมากๆเลยนะคะต่อไปนะคะนักเรียนคุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะเปิดแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยนะคะ แบบฝึกหัดเล่มสีขาวนี้เลยค่ะนักเรียนหน้าที่สี่สิบสามนะคะนักเรียนอ่ะเปิดขึ้นมาเลยค่ะหน้าที่สี่สิบสามนะคะอ่า หน้านี้นะคะคุณครูขอเก็บคะแนนนะคะนักเรียนเนาะหน้านี้นักเรียนต้องทำให้สวยๆเลยนะคะนักเรียนเนาะวาดรูปออกมาแล้วก็เขียนบรรยายวาดรูปตรงไหนคะก็วาดรูปในสิ่งที่เราเรียนมานะคะในสิ่งที่เราเรียนมาในบทนี้ไม่ว่าจะเป็นส่วนต่างๆของร่างกายหรือว่าวิธีการป้องกันอันตรายวิธีการดูแลร่างกายของเราจากนั้นเขียนบรรยายใต้ภาพด้วยนะคะนักเรียนนะเขียนบรรยายใต้ภาพเห็นไหมคะอ่า ทำออกมาสวยๆแล้วก็เขียนบรรยายทำให้ถูกต้องนะคะนักเรียนนักเรียนได้คะแนนเต็มสิบแน่นอนเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนคุณครูก็พานักเรียนนะคะมาวาดพานักเรียนมาสรุปเกี่ยวกับบทเรียนเรื่องร่างกายของเราไปแล้วใช่ไหมคะแล้วก็สั่งงานหน้าที่สี่สิบสามแค่วาดรูปนะคะนักเรียนเขียนบรรยายนิดเล็กๆน้อยๆนะคะนักเรียนไม่จำเป็นต้องทำเหมือนคุณครูก็ได้นะคะในหนังสือของนักเรียนก็มีหรือนักเรียนจะคิดออกแบบเองก็ได้นะคะนักเรียนนะต้องเกี่ยวกับ ส่วนต่างๆของร่างกายการดูแลวิธีการป้องกันอันตรายจากร่างกายของเรานะคะ นักเรียนขาทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งคุณครูนะคะ สำหรับคุณครูนะคะวันนี้ก็มาพบกับนักเรียนเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย